เฮ้ยที่รักมันยิงเราปะวะ เฮ้ยรักมันยิงเราว่ะอุ้ยอุ้ยมันยิงเราว่ะอุ้ยที่รักตายเลย อย่าให้เสียเชิงนะ เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะ ยินดีต้อนรับสู่เดธแมทกับด่านรถถังเช่นนี้นะฮะสวัสดี
ไอ้เหี้ย
สวัสดีนะ มาที่รัก เฮ้ยที่รักเป็นไร ใจเย็น
เฮ้ยเขาว่าเขาเก็บปืนไล่ยิง
ที่รักไม่ได้ไม่ได้ที่รักต้องขึ้นรถถังมันอันตรายข้างนอกมันอันตรายกลับมากลับมา
ปืน ปืน ปืนละจวยจริงๆ
ขึ้นรถถัง ขึ้นรถถังไอ้บอยออกก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรลอยมา
มันบั๊กมันบั๊กไอ้บอยรีบออกไปก่อนออกก่อนได้เปรียบนะไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้เชี่ยจะยิงกระเด้งเลย
เขาปีนแล้วอยู่
บอยมันออกมาแล้วออกมาแล้วยิงมาเลยเออนั่นแหละ
เขาว่าเขาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
นั่นแหละ เออยิงมาที่รักเออนั่นแหละโอ้โหยิงก่อนได้เปรียบครับยิงก่อนได้เปรียบไหนไหนมาอีกคนนึง
บอกแล้วอยู่กับเขานี่มีแต่เขาว่าชนะ
ใจเย็นที่รัก
เฮ้ยทำไมปืนมันดี
<laughs> บอกมาดิออกมามึงตายออกมามึงตาย อ่า
เดวิกด
โหนี่เป็นด่านเกี่ยวกับรถรถถังนะฮะออกมาตายดักเกิดดักเกิดไม่ได้เกิดกูได้
จะโดนแบนปะเนี่ยดัก
เฮ้ยบ้าไม่ใช่อาม่า เฮ้ยนี่ไงที่รักมันวิ่งอยู่นี่ไงวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอเฮ้ยออกมามันจะออกมาว่ะมันจะออกมาว่ะออกมาดิออกมาดิออกมามึงตายนะเว้ย
จะมันยิงเขายิงเขา
เออ อ่า เฮ้ยไอ้บอยเยี่ยมอยู่ไปดักเกิดสัตว์มันน่าเกลียดไปให้มันวิ่งได้ไหมให้ได้วิ่งมั่งไอ้เหี้ยสงสารเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาว่าเขาไปเก็บ
เฮ้ยอะไรอะไรมึงอะไรวิ่งอะไร วิ่งอะไรฮะ เฮ้ยสีเขียวมันคืออะไรวะ
โยนระเบิดมาแล้วไฟโอ้โห
เฮ้ยที่รักมันมันยิงแล้วนะมันเห็นเห็นคนไหมน่ะที่รักดูในแมปด้วยดิ
ไฟโอ้โห เอาไหนอะ
นั่นน่ะมันวิ่งใครวิ่งอยู่วะน่ะ
ไอ้ไหนอะ เออเขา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 
เอาตัวเองเหรอว่าแล้วมายิงไม่ตายเฮ้ยไอสัตว์นั่นยิงเนียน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 กูมองไม่เห็นเหรอคิดว่ากูมองไม่เห็นเหรอก็จริงอ่ะกูมองไม่เห็น
เออ ขนาดคนตัวเองก็ยังไม่เลย
เดี๋ยวลงมาเกมนี้ก่อนโอเคนี่เราเก็บไอ้นี่มาแล้วสีเขียวปัตเตอร์แปะยา ไม่รู้เก็บมาทำไม
ทีมเราฆ่าไปเก้าแล้วเขาไม่ได้ฆ่าอยู่คนเดียวฆ่าไป
ที่เราแม่งเก่งไอ้เนี่ยเห็นไหม
มีรถถังออกไปด้านนอกด้วยว่ะ
มันเขียวไปด้านนอกเหรอมันบั๊กกระเด็นป่ะ
กระเด็นออกไปเลยอ่ะ
แล้วแม่งบั๊ก
ขับเข้าไปได้ไหมอ๋อ
แล้วเวลาถังเวลาชนกันมันจะบั๊กเว้ย รักชนนี่กระเด็นไหมไม่บั๊กว่ะ
เอาปืนตบอะอย่างเงี้ยปืนตบเงี้ย เงี้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยลองตบตบดิตบดิมันอยู่ข้างในกันมันไม่ได้ออกไปไหน
อืมใช่ใช่
ตะเบะตะเบะ
ไปตบตบกูได้กูจะกระโดดแล้วยิงมัน ตบดิตบดิตบดิตบกูจะโดดแล้วไปยิงมัน
โอ้โห
ตบตบ
อย่ายิงอย่ายิงกระเด็นไอ้บ้าจะยิงกันทำไมตบพอเดี๋ยวตาย
ไม่ตายไม่ตายตรงนี้ไม่ตาย
โอ้ยโอ้โหคนวุ่นวายเลยแค่เออยิงสู้
เขาว่าเขา เขาเขาเขาปีนลงไอ้ตัวเองมันนึงแต่เตงเตงมันนึงมันนึงมา
ยิงสู้ ที่รักเดี๋ยวตาย
เตงมายืนตรงนี้เดี๋ยวเขาปีนรถถังเราเนี่ยจะจะจะได้
อ๋อโอเคโอเคค่ะมาที่รักที่รักขึ้นมา
เขาเขาโดนตัวเหยียบตายก่อนแน่
มามามา
มาปีนดิโอเค
มันไม่กล้าออกว่ะ
เขา มองไม่เห็น
มาเดี๋ยวขยับให้ขยับให้ เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย เห็นแต่ชื่อ
เฮ้ยเฮียนั่นมันวิ่งอยู่เออใครวะ เฮ้ยที่รัก มันยิงเราปะวะ เฮ้ยรักมันยิงเราว่ะอุ้ยอุ้ยมันยิงเราว่ะอุ้ยที่รักตายเลย
ไม่ขับมา
อย่าให้เสียเชิงนะเออ
ระเบิดมัน
เออ ยิงลอดช่องแต่มันไม่รอให้กูควันขึ้นแล้ว
อร่อยไหมใช่ใส่น้ำแข็งนี่อร่อยนะเอง
เออ ขึ้นบันไดไงวะอย่าเอารถถังขึ้นบันไดจังเลย
เฮ้ยเตงเขาวิ่งมานี่ละ
ไม่เราอยากหาวิธีรถถังขึ้นข้างบนไดอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยน่ะตายตายไปซะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว รถถัง
อย่ารถถังขึ้นบันไดได้อ่ะ
ไฟตะโฮ ไฟตะโฮ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นบอย
ไฟตะโฮ ไฟตะโฮเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย เออโดนเด้โดนโดนอะไรเงี้ยไม่ได้เกิด
ไฟตะโฮ
ใครตายไปที่ได้เสียโอกาสชิบหายเออเรียบร้อยกระเด็น
ออกเองเขาย้ายมาอยู่ตรง
บินบินมันบิน
เองเขาย้ายมา
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เองเขาย้ายมาอยู่ตรง
อยากขึ้นบนมันขึ้นไม่ได้ว่ะเสียดายจริง
โอ๊ย โดนยิงกระเด็นเลย
เฮ้ยมัดอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเออเอออย่าวิ่งมั่วเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เกิดเฮ้ยเราได้สี่เรามาได้แค่เราแค่หนึ่งตัวเอง
มันได้หาละร้องเลย
เฮ้ยคำเฮีย
เจนด่าเขาเหี้ย
ท้าทายท้าทายเฮ้ยมีข้างนอกไอ้บอยหลังไอ้บอยหลังหลังกูไอ้บอยไอ้สัตว์ระวังโอ้ยบอยหลังหลังเออเอาเลยบอยโอ้โหเกือบโอ้โหเฮียกูตายเลย พวกเราต้องมีคนประคองรถถังไว้เลยไม่งั้นจะแย่
เห็นเขาบอกเขาวิ่งมาอยู่ขวาเลยโอ๊ยแย่
บอยประคองไว้ก่อนบอยเพื่อนเดี๋ยวกูไปเอาคันนี้ก่อน
ฮะบอยไปท้องก่อน
ประคองประคองค่ะ
เฮ้ยมีตัวมาอีกแล้ว
เฮ้ยกูเข้ารถ
จะแพ้
เฮ้ยมี
ถังก่อน
อาร์ พี จี ด้วยเจ็บ
เก็บได้ที่รัก อาร์ พี จี เก็บเลย
อ่า จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
ข้างไหนวะอยู่ไหน ออกมาดิ
เรื่อง
กูเนี่ยจะระเบิดแล้ว
เอามึงอะจะระเบิด กูคิดมันจะระเบิดไอ้สัตว์ เดี๋ยวว่า ไปรักแล้วเก็บอาวุธไปเล่นก่อนเล่นเล่นก่อนก็ได้ค่ะ เอ้ย
เออ
ไฟเตอร์โฮ
ที่รักขึ้นไปทำอะไรข้างบน
ก็นี่ไงมันเห็นแล้วมัน
อ๋อเพื่อนไปยิงมันมันจะเอารถถังยิงอัดที่รักก่อนเด จับเลยที่รัก
อาร์ พี จี ยิง
โอ้
เอ้ย
โมโหสุดยอดเก่งจริงๆแฟนใครวะเนี่ย
โอ้ย
ว้าวตายห่าเลยสัตว์ไม่น่าชมเลยกู
เอาก็ตายตายตายคู่ตายคู่ เป็นไงจะบอกแล้ว
อะไรอะไรมึงยิงแฟนกูไอ้สัตว์นี่ตายซะมึง
เสียงมันคนโรคจิตข้างบ้าน
เฮ้ยใครเข้าไปข้างในวะไอ้บอยมึงเหรอ อ๋อค่อยเปลี่ยนรถ
เออเขามาเอารถถังคันใหม่
ที่รักเห็นไอ้ในเขียวแมปไหมสีเขียวในแมปอ่ะไอ้พัตเตอร์อ่ะตัวเล็กวิ่งไปเก็บด้วยดิ
อ๋อเขามันรู้อยู่เอ้ย
เออ
เขากระโดดไปทีมันได้นี่หว่ากระโดดจากตรงนี้
ได้ได้
เออเดินเออเดี๋ยวขึ้นรถถังคันนี้มา
เฮ้ยไอ้ยะกระโดดมาตรงนี้แล้ว
ได้แล้วมันไปไหนหมดวะ
เอิญ
มาอันนี้
ไปไหนวะ
อันนี้กระโดดมาอยู่ตรงนั้นละ
โอ้ยไอ้บอยไอ้สัตว์หาเรื่องเอาเหรอไอ้สัตว์มาสู้กูเปล่ามึงอะมามาตีกันเฮ้ยมันเอาแล้ว
ทำ เออ
เฮ้ยมันเอาแล้ว
เอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมัวแต่เล่น หมายสัตว์มึงกับกูมาศึกด้ามด้ามปืนไอ้เหี้ย
ยังยิงกันไม่ตายก็ยังจะยิง
ยิงกันไม่ตายสัตว์
อันเนี้ย
มันเกิดแล้วน่ะ
ด้านหลัง
เออ
เป็นไงเป็นไง
เก่งจริงๆเลย
เอิญเอิญเอิญ
โอ้ขึ้นรถถังแป๊บขึ้นรถถังแล้วรถถังไอ้เหี้ยโดนแน่ดักเกิด
เออ โอ้ยไม่โดนไม่โดน
รถถังหันไม่ได้เอารถถังติด
เฮ้ยมาอีกแล้วมาแล้วกูกะจะเก็บเขียวๆก่อนสักหน่อย เออให้กูทำร้ายเด็กอยู่เรื่อยเลย
เลย
อะไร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  ไม่ดังเกินแล้วมึงวันเนี้ย
ดักเกิด
เดี๋ยวกูเก็บของก่อนไว้บอย
เดี๋ยวมันจะบอกโอ้
กลับเข้าที่เดิมก่อนอึ๊บเออลงไปเก็บของเฉย
เอามันออกไปเกิดข้างนอกกัน
ปึ๊บ
ไอ้มันได้รถถังแล้วมันได้รถถังแล้ว
แล้วเอง
อ๋อไม่ได้ทางเราวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ได้รถถังก็ไม่พ้นจาก อาร์ พี จี แล้ว
แต่อะไรเราที่เรายังมีสองยังดีกว่ามีหนึ่งเว้ยเพื่อนโหเชี่ยมันหลบข้างในทันเอาไม่ทันนี่หว่ามันตาย
Baby
รอมันออกมารอมันออกมา
baby
ออกมาดิสัตว์ยิงหน้าสะบัดเลย
เขา แบบเขาไม่มีรถถังเขาจะเฟี้ยวได้
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิบีบแต่รอเลยเนี่ยเอาดิ
แต่รถก็
ไอ้บอยขวามือมึงขวามือมึงอะ
เฟี้ยวได้
ขวามือมึงอะ เออ มันมาสองคันแล้วว่าบอยเต็มตัวเต็มตัวรับศึกใหญ่ รอมันออกมาเดี๋ยว
มาไอ้คนไหนคนไหนว่าเก่งเรา
มันไม่แน่จริงนี่หว่าเวลาจะหมดแล้ว
เราที่ฟาดหน้าเลยใครที่ว่าเก่งนะ
เวลาจะหมดแล้วอย่าเหยียบแม่งเลย เอ้ย
เอา
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้บอยถ้ามึงทำอีกหน่อยนะมึงชนะแล้วเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์บ้าบิ่นเข้าไป
โอ้ยเตะ
โอ้ยเหี้ยระเบิด
เตะกระเด็นไปเหยียบคอเตะที่เหยียบ
เฮ้ย เข้าไปเอารถถังก่อน
ตกใจ
เอาใหม่เอาใหม่
เอารถถังมา
คอยไปบู๊ได้สัตว์
บ่อยมาทาง
เฮ้ยบอยมันออกมันออกมัน
ได้ได้มาคันนี้ดิมาลองคันนี้ดิ
มันออกมาข้างนอกแล้วว่าบอยเฮียแล้วบอยรีบขึ้น มันออกมาข้างนอกแล้ว
ทำไร
โดนชนะเว้ยวู้ฮู้ที่รักยิงเหรอไอ้บอยสัตว์ออกดีๆดิไอ้เฮียเอ้ย ไอ้บอยมันดักมึงข้างหน้าแล้วมันมาแล้วไอ้บอยสัตว์มึงตะแคงทำเฮียอะไรสัตว์
โอ้ยเอ้ยใครใคร
รถถังมันปามึงขับบ้านมึงแงวตะแคงเหรอ
ใคร ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
เร็วบอยสัตว์มันปาระเบิดมาเดี๋ยวตายหาหมดหรอกมึง ไอ้เฮียบอย
อะไรรถรถถังใคร
มึงลีลาแต่วะ
รถถังใครฮะ
เออ
มาจอด
พระเอกมาแล้วโอ้ย
โอ้โห
เอ้ยจะตายแล้ว
ไอ้เฮียเอ้ย
ยิงใครจ๊ะ
ไอ้สัตว์ เอ้ย
ยิงใคร
ได้เว้ยกูได้กูได้โอ้โหรถถังดังแอดแอดแอดเลย
ฮะ
ปืนนั้นอ่ะ
เออ
อ้าวกระเด็นกระดอน
เออ
โอ้ย baby baby
ได้ปะวะสัตว์เอ้ยรถวิ่งไม่ออกแล้ว
baby
ขยับดิขยับขยับขยับโอ้ยที่รักขอโทษ ขอโทษเอ้ย เอ้ย ว่ามันไม่ตายพวกเดียวกันนี่หว่า เฮ้ยเออโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยเฮ้ย กูโง่ต้องนาน
เขาวิ่งเก็บ เขาวิ่งเก็บตังค์เลย
เออ ตายแน่สัตว์รถถังกูอ่อนกว่า
โอ๊ย
เออเราไม่ต้องห่วงเขาสู้พวกตัวเองอยู่เขาสู้ตัวเองอยู่มันไม่ตายวะ มันไม่ตายวะ มันได้เหี้ยอื่นจังวะเฮ้ยมึงเปิดมอดปะเนี่ยไอ้สัตว์โอ้มันตายแล้ว โอ้โหเหี้ย ยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิเราต้องตามแต้มไงเราก็ชนะอยู่แล้วเนี่ย
โหเขาตามทันอ่ะเขามันโปรอะ
เออ เนี่ยตามไม่ทันแล้ว
อะไรล่ะจ๊ะ อะไรล่ะจ๊ะน้อง
มามากูยังไม่เคยเก็บปืนสักกระบอกเลย
เขาเก็บจนแบบ
มามากูวิ่งตีนเปล่าแล้วเออ
สร้างบ้านได้แล้ว
เบบี้ไอเบบี้ เย้เราได้วู้ มันมาแล้วไอ้นั่นอุ้ยอื้อหือกระเด็น ได้ได้
ติดระเบิด มันยิงระเบิดตั้งนานระเบิดไม่เลย
เย้ ชนะแล้ว
เป็นไงมีฝีเท้าแล้วชนะ
เห็นไหมมีข่าวเลยชนะที่รัก โอ้โหแบบเราได้เงินพนันละพนันไม่เสียเปล่าฮะเวลขึ้นด้วย เห็นไหมล่ะ
โอ้เขาสองร้อยสิบแปดแล้ว
สองร้อยสิบสี่เองอ๋อไอหานี่สโลกีตาร์
ฮะเต็งสองร้อยแล้วเหรอ
ร้อยร้อยกว่าเองตัวเอง
อ๋อ สองร้อยสิบสี่ เร็วเร็วมั่ว
<laughs> โอเคฮะขอบคุณที่รับชมกันจนจบฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไรก็เช่นเดิมครับคอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> บ๊ายบายบายแจ้จุ๊บ
ไอ้ เขารีบจุ๊บไปไหนนะ
<laughs>
<laughs>